ถนนอำเภอตาพระยาสวยงามมาทุกคน เสียอย่างเดียวต้นบักขามมันไม่ได้ออกใบแบบโอ้บรรยากาศนั่นทุกคนภูเขาด้านหน้าของเขานั่นล่ะโอ้สวยงามมากเลยขับแพงว่าได้เด้อผู้ใดบ่ว่าจะเป็นมอไซค์บิ๊กไบค์หรือว่ารถเก๋งแต่งซิ่งเนี่ยระมัดระวังจุดตรวจหรือด่านช่องตะกิ่วพอดีมาพอรถสัญญาณ AIS ผมก็ใส่ AIS อยู่พอดีบ่ได้โปรโมทให้ AIS นะครับ AIS บ่ได้จ้างผมโปรโมทนะแต่ว่าก็ดีนะเพิ่งมาจอดแม่นบ่ครับไอ้
ครับผม
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา ตรงไปเขาช่องตะกิ่วหรือช่องตากิ่วนั่นแหละครับวันนี้จะพาทุกคนไปเบิ้งบรรยากาศ จากไอเนี่ยโคคานเนี่ยข้างหน้าของเขาคือวงเวียนโคคานหรือด้านหลังของเขาที่รถแล่นมาเห็นบ่นี่มาจากวัฒนานคร จะไปเบิ้ง เขาช่องตากิ่ววันที่6เมษายนซึ่งเปิดเป็นมือแรกทุกคน2566ไปเบิ้งน้ำกันครับข้างหน้าออกซ้ายครับทุกคนออกซ้ายก็คือไปทางหลวงหมายเลข3486ไปเขาช่องตะโกพุ่นละเลี้ยวขวากับไปโคกสูงไปอาลัน ตรงไปบอกนี่เขาวงเวียนเราตรงไปก็คือไปตาพระยา แล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเขาช่องตากิ่วนั่นแหละ เขาจะตรงไปทุกคน เป็นเส้นทางสายธรรมชาติ อากาศก็ฮ้อนในช่วงนี้ทุกคนการเดินทางก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆไปค่อยๆมาเด้อ เห็นโล่งๆของสี่กับวันที่6จริงๆแล้วเส้นทางนี่เขาช่องตะกิ้วนี่ก็จะประมาณนี้แหละแต่ ออกจากโคคารถไปช่องตะโกรถหลายนะทุกคนผมลงจากเขาช่องตะโกมาวังหันรถถือว่าเริ่มหลายแล้ววันที่6ช่วงที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็10 โมงนะ10 โมงของวันที่6เมษายนนี่แหละมาถึงทางหลวงหมายเลข348ออกขวาไปอาลันไปโคกสูงพละออกขวานี่ นี่เขาออกซ้ายนะครับเพื่อที่จะไปเขตอำเภอตาพระยาแล้วก็จะขึ้นเขาช่องตะกิ่วจริงๆแล้วถนนสายนี่ก็เป็นถนนสายหลักของทางหลวงหมายเลข348แหละครับจากอรัญญประเทศไปจนถึงนางรอง ก็คือ โคกสูงอารันโคกสูงตาพระยาช่องตะโกโนนดินแดงประคำนางรองนะครับถนนสายนี้ นี่บรรยากาศถนนอำเภอตาพระยาสวยงามมาทุกคน เสียอย่างเดียวต้นบักขามมันไม่ได้ออกใบแบบชนิดที่แบบเขียวขจีเนาะมันฮ้อนอากาศฮ้อนแต่ต้นบักขามนี่ออกใบสองข้างทางมังหันนะครับ ถ้าออกใบนี่ผมว่าจะน่าว่าจะสดชื่นเลยล่ะนี่ป้ายเทศบาลตำบลละหารทรายเฮ้ยขอเอาไว้เอาตำบลตาพระยาโอ้ยดอกกินหอดอำเภอละหารทรายระบัดจาเนี่ย นี่มาฮอดข้างหน้าของเขาเป็นวงเวียนนะตาพระยานี่นิยมวงเวียนนะครับวงเวียนอันนี้เป็นวงเวียนหอนาฬิกาทุกคน เดี๋ยวเขาจะพาทุกคนออกซ้ายเลี่ยงเมืองตาพระยาเห็นว่านี่ป้ายบอกเดี๋ยวได้เห็นป้ายเขาบอกว่าเลี่ยงเมืองตาพระยานี่เห็นว่าเขาช่องตะกิ่วไปทางนี้ออกซ้าย นะถ้าเข้าขวากับเข้าเมืองตาพระยาแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้ผมเฮ็ดคลิปรีวิวอำเภอตาพระยาแยกตั้งหากคลิปนี้พามาเบิ่งบรรยากาศถนนที่จะขึ้นเขาช่องตะกิ่วก่อน เสียดายเมื่อได้เอามอไซค์มาทุกคนถ้ามอไซค์มานี่มันจะแบบ คือเห็นทิวเห็นบรรยากาศ เห็นสถานที่เห็นถนนที่มันกว้างกว่านี่เนาะผมเอารถยนต์มาเพราะหยังล่ะ อากาศร้อนแฮงฮ้อนฮ้อนเนาะ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศตามในกล้องนี่ไปก่อนทุกคน อาจจะเห็นมุมกล้องมุมภาพบรรยากาศบ่หลายซ้ำ รถมอเตอร์ไซค์เนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไว้ทริปหน้าเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์พาเบิ่งบรรยากาศจะได้เห็นมุมกว้างๆนี่ครับถนนเลี่ยงเมืองของอำเภอตาพระยาก็จะเป็นถนน2เลนลักษณะนี่เห็นป่ะนี่ นี่แหละอำเภอตาพระยาจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงหน่อยเร็ว FC จากพี่น้องจากตาพระยาเนาะ ฮอด สามแยกนะสามแยกเลี่ยงเมืองออกขวากับเขาเมืองประคำอีกคือเก่าและออกซ้ายนี่ครับเลี้ยวซ้ายไปนี่สามารถพุละไปช่องเขาตะโกหรือเขาช่องตะกิ่วได้นี่ออกซ้ายนี่ถนนก็เป็นถนนของ เขาเอื้อนอย่างทางหลวงหมายเลข348เห็นบ่เส้นนี้ก็348นี่แหละถูกต้องแล้ว อย่างนี้พ่อใหญ่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวป่ะอ๋อควายเอางัวข้ามถนน โอ้โห ผมมักนะมักซุ่มต้นไม้ลักษณะนี้ สี่แยกข้างหน้านี่ครับ ป้ายบอกให้เลี้ยวขวาเนาะที่จะขึ้นช่องตะกิ่วหรือไปโน่นนี่แดงแต่ผมจะพาทุกคนนี่ตรงถ้าออกซ้ายนี่ก็ขึ้นเขาช่องตะโกทุกคนถ้าออกซ้ายนี่ขึ้นเขาช่องตะโกเลี้ยวขวานี่ป้ายมันบอกว่าไปพุ่นละโน่นนี่แดงเขาช่องตะกิ่วจริงๆก็ไปได้ละผมเคยไปแต่ว่าผมจะพาทุกคนเดินตรงเดินทางตรงเดินตรง เดินทางไปทางนี้นะครับนี่ตรงมาพอฮอดแยกนี่ตรงมา รถคันนี้ก็น่าจะขึ้นช่องตะกิ่วกันละมั้งไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติแม่นบ่นี่คันข้างหน้าเฮานี่ป้าฉะเชิงเทรานี่ นี่เป็นชุมชนบ้านอย่างนี้ บ้านทับไทยบ่หรือว่าโคกเพกบ้านโคกเพกนะ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว บรรยากาศบ่ตอนนี้อากาศฮ้อนฮ้อนทุกคนต้องบอกว่าฮ้อนแบบละอุเลยอากาศข้างนอกขนาดผมอยู่ในรถเนี่ยรถยนต์เนี่ยครับก็ยังมีความรู้สึกว่า ฮ้อนนะครับ <laughs> แล่นมาเรื่อยๆเริ่มเห็นภูเขาเลยทุกคน ภูเขานั่นก็น่าจะเป็นภูเขาที่เขาจะต้องขึ้นไปหรือว่าเขาช่องตะกิ่วนั่นแหละ บรรยากาศก็จะเป็น ทุ่งนานะครับทุกคนนาที่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่ามันร้อนบ่มีน้ำน่าจะเฮ็ดปีละเที่ยละไปนาอยู่นี่นะแต่บรรยากาศผมว่ายามแลงๆนี่น่าจะดีอากาศน่าจะเย็นโล่งๆนะแต่ตอนเนี้ยร้อนละอุเหลือเกินสวยงามนะผู้ใดมักสายธรรมชาตินะครับบ่ฟ้าวกลับบ้านนะ หมายถึงว่าเดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทย บ่ฟ้าวบ่ฟัง อยากจะขับรถกินลมชมวิวผมว่าจริงๆแล้วช่วงฤดูนี่นะครับหนาร้อนมันก็บ่มีวิวหยังมากมายให้เบิ่งนะนะ บ่ มันก็บ่มีหยังมีแต่ทุ่งนาล่ะ หน้าฝนหน้าหยังนี่หน้าหนาวน่าจะสวยน่าจะงามอยู่แต่ว่าหน้าร้อนนี่ก็ มันก็ละอุมันก็ร้อนนะทุกคน ตรงไปบุรีรัมย์เลี้ยวขวา ทับทิมสยาม 03 ตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่มั้งนี่ ซ้ายมือของเฮานี่ แต่มี ละลุนี่เขาเอิ้นหยังนี่ โอ้โหแดด ละลุทับไทยนี่เห็นบ่อุทยานแห่งชาติตาพระยาเข้าไปข้างในก็ปิดละลุนั่นแหละแบบใดก็เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ตามป้ายนี่ป้ายโอ้ป้ายเนาะพี่น้องเห็นบ่บุรีรัมย์เขียนเอา ซ้ายมือก็เขาป้าเขาดง <laughs> เขาออกขวา โอ้ข้างหน้ามี ฝูงวัว อ๋อกำลังจะเอาวัวออกไปเลี้ยงนี่ก็ด้านขวามือนี่ก็มีคอกงัวเห็นปะ เป็นกำลังเอางัวออกไปเลี้ยงธงนะครับเลี้ยงธงแต่ว่าสำคัญธงแถวนี้บ่ค่อยมีหญ้าแล้วมันแห้งหมด เห็นว่าคุณนะ ไปทางคุณล่ะครับ เขาน่ะก็เขาช่องตะกิ้วล่ะ ยังบ่หมดยังบ่หมดงัวน้อยงัวน้อยเอ้ยนั่นงัวน้อยกำลังย่างข้ามถนน ใจเย็นเด้อรถกระบะให้เพิ่นข้ามก่อนเหลืออีกอยู่2ตัวนี่ <laughs> ไป แล่นน้ำอีแม่เจ้าเด้อ <laughs> น่าฮักน่าฮักเป็นตาฮักคนแล่นดิ้นดิ้นดิ้นเลยเอาไปต่อเฮา <laughs> น่าฮักน่าฮัก เนี่ยแล่นมาจะเห็นป้าย เขาช่องตากิ่วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปก็เขาอำเภอละหารทรายทุกคนเอ้ยโอ้เป็นอย่างกับอำเภอละหารทรายนี่เหรอ ตรงไปเขาอำเภอตาพระยาโอ้ อย่างกับละหารทรายอำเภอละหารทรายนี่เหรอเป็นยังไงเนาะโอ้โหบรรยากาศนะทุกคนภูเขาด้านหน้าของเขานั่นล่ะโอ้โหสวยงามมากเลย บรรยากาศดีอย่างที่บอกนะทุกคนผู้ใดมักความชิลนะครับขับรถมาเบิ่งบรรยากาศแต่อย่ารถกระจกเด็ดขาด อากาศมันร้อน <laughs> รถกระจกโอ้ขี่งัวขี่ควายเต็มเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย สวยงามสวยงามธรรมชาติแบบบ้านนอกบ้านนาเฮา ก่อนอื่นต้องบอก ท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเข้ามาในบริเวณเนี่ยสังเกตบริเวณแบบนี้เลยครับ คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะบ่มีเด้ ถ้าผู้ใดจะมานี่ ถ่ายคลิป ถ่ายภาพได้แต่ไลฟ์สดบ่ได้เด้อเล่น Facebook เล่นหยังบ่ได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะบ่มีบริเวณนี้ครับเนี่ยครับตีนเขาช่องตะกิ่วถนนก็จะโอ้ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคุณนะสวยงามมาแต่อากาศร้อน <laughs> อำเภอละหารทราย44กิโลตามป้ายเลย นี่ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวขวาไปอำเภอตาพระยาแต่ก็ไปบ่ได้เพิ่นปิดไว้บ่เพิ่นบ่ได้ปิดดอกเห็นบ่เลี้ยวซ้ายนี่ครับบริเวณนี้ครับปกตินี่เขาปิดไว้นี่ครับจะใส่กลวยใส่เนี่ยกั้นไว้ลวดหนามกั้นไว้บ่ให้ไปบ่ให้ผ่านถึงบอกว่าช่วงวันเวลาปกติที่บ่แม่นเทศกาลเนี่ยครับจะบ่ให้ผ่านนะครับ ผ่านบ่ได้กว่าจะฮอดพุ่นตรงนี้เจอด้านแรกคือตรงนี้เลย มาเบิ่งผิวถนนทุกคน เป็นจังไดแน่รถเก๋งรถน้อยมาได้บ่มาได้นี่ครับถึงแม้ว่าผิวถนนเนี่ยจะ ขรุขระขรุขระบ่เรียบ บ่นั่นดีปานใดแต่ก็ถือว่า แล่นได้ดีรถมอเตอร์ไซค์ก็มาได้ทุกคน คือต้องบอกเลยว่าขี่รถมานี่บ่ทันได้เห็นรถสวนเห็นรถผ่านมานำกันจักคันเลย รถผมผู้เดียวเนี่ย <laughs> เอ้า บริเวณนี้ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้ยเกือบเจิดเกือบเจิดผิวถนนบ่ค่อยเรียบเอ้าแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องถ้าจะมาระมัดระวัง ผิวถนนก็จะเต็มไปด้วยหินนะฮะหินกรวดหินไอ้พวกหินไอ้เฮ็ดถนนดำนี่แหละ ทางหลวงเส้นนี้เขาเอิ้นทางหลวงหมายเลข3446ตามป้ายโอ้บรรยากาศทุกคนเป็นยังไงพันนะผู้ใดมักธรรมชาติมา ผมในส่วนตัวของผมนะเพจถนนไทยแลนด์ผมมักนะถนนลักษณะนี้ มักเดี๋ยวไว้มีเวลาหลายกว่านี้เดี๋ยวจะมาเฮ็ดคลิปโดยการ ขี่มอเตอร์ไซค์ ว่ามื้อนี้ผมฝ่าวเดี๋ยวจะ ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปบ้านกวดไปร่วมงานนะไปร่วมงานเครื่องเคลือบ ดินเผาอย่างสักอย่างอยู่อำเภอบ้านกวดดีละเขามีงาน มาเบิ่งผิวถนนก่อนทุกคนนี่ยาวๆเลยถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ พุ่นนะผมว่าสุดยอดเลย ขับแฮงบ่ได้เด้อผู้ใดบ่ว่าจะเป็นมอไซค์บิ๊กไบค์หรือว่ารถเก๋งแต่งซิ่งเนี่ยระมัดระวัง ขี่เร็วบ่ได้ขี่เร็วบ่ได้ ส่วนออฟโรดนี่บ่ต้องพูดถึงหรือรถพวกมอเตอร์ไซค์แบบทรงเรลลี่นี่บ่ต้องเว้าถึงมาได้ชิวๆเลย อ๋อนี่นะผิวถนน อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ช่วงเทศกาล ก็เปิดทุกเทศกาลนั่นแหละครับทุกคน สงกรานต์ปีนี้ก็เปิดพูละฮอดวันที่17ทุกคนเปิด24ชั่วโมงเลยกลางคืนก็จะเปรี้ยวๆ <laughs> เปรี้ยวเสียวๆนะครับถ้ามาคันเดียวนี่เสียวเสียวแวบๆเสียวหลายอย่าง <laughs> เสียวผีเสียวโจร นั่นแหละระมัดระวังเอาแต่ถ้าเกิดรถอยู่ช่องตะโกบ่ติดหลายบ่ติดจนแซ่หลายนี่ถนนสายนี้ก็น่ามาอยู่ แต่ถ้าเกิดรถบ่ติดทุกคนเบิ่งเพจเอาจะรายงานการจราจรเป็นไลฟ์สดจังซี่เนาะไทยอัปเดตการจราจรที่ช่วงเทศกาลนี่ครับถ้าช่องตะโกบ่ติดหลายก็ แถวนี้บ่ต้องมาก็ได้นะครับในคลองตะกิ่วนะ คลองตะกิ่วเขียนป้ายบางมองเขียนว่าช่องตากิ่วตรงนี้เขียนว่าตะกิ่วนะเขียนตากับตากับตากับตะก็เลยบ่รู้ว่า มองใด เดี๋ยวเบิ่งป้ายข้างหน้า ระวังรถเลี้ยวซ้าย บ่มีคนเลยเดี๋ยวนี่จุดพักรถ เดี๋ยวแวะจุดพักรถก่อน นี่ลงรถมาแล้ว ตอนนี้บ่ทันมีคนทุกคนตอนนี้บ่ทันมีคนเดี๋ยวผมพามาเบิ่งป้ายนี่ ป้ายองค์การบริหารส่วนจังหวัด นี่บริการฟรีรถยกรถสไลด์โทรนี่ครับโทรนี่เด้อครับทุกคน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันใส่บ่ได้อยู่แล้วมาบริเวณนี้นะครับช่องตะกิ่วมีปัญหาอย่างนี้นี่ครับ 0924053232 เนี่ยหรือว่าแคปหน้าจอเอ้าผู้ใดเบิ่งบ่ทันแคปหน้าจอ ระหว่างวันที่6ถึงวันที่17นี่ครับฟรีเด้อนี่ย้ำว่าฟรีของอย่างนี้องค์การบริหารส่วน จังหวัดสระแก้ว นี่มาเบิ่งมุมนี้ก็จะมีจุดเตรียมเนี่ยเตรียมความพร้อมแล้วนะครับอบต.ทับไทยนี่เห็นโอ้นี่อบต.ทับไทยป้ายโลโก้เพิ่นอำเภอตาพระยาเห็นไหม นี่แหละครับบรรยากาศ ต่อไปก็จะขึ้นเขาเลยได้บัดนี้ ต้องบอกว่า อากาศร้อนทุกคน ไฟ ตอนนี้ก็เตรียมหลอดไฟเตรียมหยังแล้วแต่ว่าเครื่องปั่นไฟอยู่แถวใดวุ้นนี่จะมีเครื่องปั่นไฟอยู่เดี๋ยวพามาเบิ่งป้ายนี่ ป้ายไอ้ไป โนนดินแดง นี่ครับ โนนดินแดง39กิโลละหารทราย57กิโล ทางหลวงหมายเลข3446กมที่87เดินทางต่อทุกคนขึ้นเขาแล้วบาดนี้ เขาช่องตะกิ่วมันก็จะต่างจากเขาช่องตะโกอยู่เพราะว่าหนึ่งเปรี้ยวล่ะ สองมันจะสั้น ชันและยาวกว่า เขาช่องตะโกนี่ ปีที่แล้วนี่บ่ทันได้แล้วมั้งปีที่แล้วนี่ยังเฮ็ดถนนบ่ค่อยดีปานใดปีนี้มาปีนี้ทุกคน ปีนี้ผิวถนนดีขึ้นช่องตะกิ่วมีไฟเห็นมั้ย หลอดไฟสองข้างทางบ่แม่นสองข้างทางข้างเดียวซ้ายมือก็แสดงว่ามันสิแจ้งยามกลางคืนมันสิแจ้งเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้โหบรรยากาศวังเวงอยู่พอสมควรขนาดกลางเว้นนะ ขนาดยามกลางเว้นเนี่ยแดดออก ตอน 11:30 นนี่โอ้โหผมถ่ายคลิป เห็นบ่มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆกันกับเขาปักครับ เขาคล้ายๆกันกับเขาปักตรงที่ว่ามันขึ้นเรื่อยๆชันเรื่อยๆนะมันบ่ได้ขึ้นเป็นพักคือเขาช่องตะโกนะเขาช่องตะโกยังเป็นพักแล้วก็ขึ้นแล้วก็เป็นพักนะครับมันบ่ได้ขึ้นต่อเนื่องเห็นว่าโอ้โหนี่ ขึ้นเขาตอนนี้กำลังขึ้นนะ นี่ยังบ่สุดยังขึ้นไปอีกชัน พอสมควรอยู่ ด้านขวาเมื่อเข้าไปในป่าอีกน้อยนึงก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะเป็นประเทศกัมพูชา ว้าว นี่ชันขนาด เห็นป้ายครับบุรีรัมย์115 กิโลเมตร อากาศถ้าเป็นฤดูหนาวนะถ้าเป็นฤดูหนาวแถวนี้อากาศเย็นบักย่างคักเลยทุกคนต้นไม้มันหลาย อากาศจะเย็นเนี่ยโอ้ไปแล้ว จุดตรวจนี่ค่ายจุดตรวจค่ายทหารพราน วันที่6วันนี้เขาว่าท่านได้เปิดเสียนี่บ่ต้องออกไปพี่บ่ ต้องออกซ้ายบ่ ถนนปิดครับอ้าวหรือจังไหนนี่ออกซ้าย นี่เขตอุทยานแห่งชาติตาพระยาเขาต้องออกซ้ายมานี่ ผมนึกว่าจะเปิดถนนใหญ่แล้วเขาต้องออกซ้าย เพื่อมาผ่านนี่ที่นี่ช่องตากิ่วเนี่ยเห็นว่านี่เห็นว่าเนี่ย ที่นี่ช่องตากิ่ว เฮ้ย มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมบ่ นี่ครับถึง จุดตรวจหรือด่านช่องตะกิ่วพอดีมาพอรถสัญญาณ AIS ผมก็ใส่ AIS อยู่พอดีบ่ได้โปรโมทให้ AIS นะครับ AIS บ่ได้จ้างผมโปรโมทนะแต่ว่าก็ดีนะเพิ่งมาจอดแม่นบ่ครับไอ้
ครับผม
มาจากไหนนี่ครับ
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลยสนับสนุนโดย AIS 5G วะท่าน โอ้นี่เป็นรถสัญญาณ ก็คือว่าถ้าเกิดรถแบบนี้มาจอดมือถือที่ใส่สัญญาณ AIS ใส่ได้เลย โอ้สัญญาณมันครอบคลุมไกลปานไหนครับ
ก็ได้ประมาณสัก800 เมตรนี่แหละครับ
800 เมตรออกก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่บริเวณของช่องตะกิ่วใช้ได้
เพราะว่าติดเขามันติดต้นไม้นะครับติดเขา
อ๋อมันติดต้นไม้มันเป็นตัวส่งสัญญาณน้อย
ไปว่าไกล
อ๋อ ท่านผู้ชม ดีใจนะผู้ใดจะมาจอดพักรถเลยถ่ายภาพถ่ายหยังถ่ายวิดีโออยู่นี่มีสัญญาณ เดี๋ยวผมพอ FC ผมผู้ใดเป็น FC ผม มา โอ้ผมคิดว่าอยู่ในป่ายังบ่มี FC มี FC พร้อมนะ เป็นไอเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ครับ อ๋อเป็นทหารอยู่นี่ FC มานี่นี่มามองแดดนี่เป็นทหารต้องอยู่กลางแดด <laughs> นี่ครับ นี่คืออะไรสติ๊กเกอร์ให้
โอ้สติ๊กเกอร์ให้ผมด้วยครับ
ใช่ครับผมนี่
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
FC เพิ่นอยู่แต่ในป่า
ครับ อยู่ในป่า
มีอินเทอร์เน็ตใส่แล้ว
ครับผม
7 มือ
7 วันครับ7 วัน
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปต่อก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมาก ครับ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 
ไปต่อทุกคน รถสัญญาณ 5G ของ AIS สุดยอด6ล้อ <laughs> ไปต่อเฮา นี่แหละครับบรรยากาศดีๆจตต01ช่องตะกิ่วแปลว่าหยังจตต ขามเขตมา มุ่งหน้าอำเภอละหารทรายว่าฮอดแต่อำเภอละหารทรายเดี๋ยวจะพาไปโพอำเภอละหารทรายผู้ละคลิปนี้ทุกคน <laughs> นี่ เขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วต่อไปขามเขตบุรีรัมย์แล้วทุกคนนั่นๆบุรีรัมย์ ถนนก็จะเป็นคนละแบบเนาะเห็นปะ ถนน นี่ครับ <laughs> บ่ได้ว่าเด้อนี่เขตสระแก้วไอ้นี่เขตบุรีรัมย์ ไปต่อเฮา โอ้ยกิ่งไม้เกือบเป็นส้นกิ่งไม้โอ้โหบรรยากาศถนนทุกคน สวยงามสวยงามหุ่นนะปาด บรรยากาศดีเฮ้ยอากาศร่มรื่นนะทุกคนอากาศรู้สึกว่าเย็น เย็นนะฮะเปิดแอร์ในรถเปิดแอร์มันเลยเย็นจริงๆก็ยังฮ้อนอยู่ถึงแม้ว่าจะมีต้นไม้ช่วงนี้ยังฮ้อนระอุอยู่ทุกคน กิ่งไม้เนี่ยครับทุกคนกิ่งไม้ระมัดระวังเด้อกิ่งไม้ เบิ่งในผ่านรถในกระจกมันจะสะท้อนเนาะเดี๋ยวผมจะกล้องออกไปข้างนอก เสียดายนะทุกคนก็คือ เงามันสะท้อนตรงนี้นะครับมันก็เลยเห็นให้มองเห็นถนนบ่ชัดซึ่งเป็นถนนที่สวยงามมากๆเลย เขาช่องตะกิ่วโอ้โหบรรยากาศมันสะท้อนเงาเพราะเขาโฮมเบอร์ใครแน่เนี่ยประมาณเนี่ยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเบื้องทางออกไปโพอำเภอละหารทรายเนาะ ว่ามันเป็นยังไงไปโพมองใด ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ข้างหน้ามีกลวยหยังนี่ อ๋อข้างหน้ามีด้านนะครับ จุดตรวจนะครับของพื้นที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นี่ ตรงนี้เปิดนะครับไม่ได้ปิดครับตรงนี้เปิด นี่ ฐานปฏิบัติการนี่ของค่ายทหารพราน อำเภอละหารทรายนี่ครับ ตรงที่เหลือก็ออกมาโซนป่าก็จะเป็นสวนยางของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแถวนี้แหละครับจะผ่านได้ในบ้านบาละแนะบ้านหนองแวงอย่างแถวนี้ทุกคนกสิผ่านแถวนี้บ้านหนองตะเยาตอนนี้เทศบาลตำบลหนองแวงนี่ผ่านชุมชนแถวนี้ นี่แลนมาเรื่อยๆจนมาฮอดสามแยกเลี้ยวขวาเพิ่นบอกว่าไปบ้านกวด เลี้ยวซ้ายป้ายเพิ่นบอกว่าไปละหารซ้ายไป โนนดิแดงตามป้ายเห็นบ่แต่บ่มีป้ายบอกว่าไปละหารซ้ายเดี๋ยวจะพาไปละหารซ้าย มันไปทางไหนต้องเลี้ยวมาทางโนนดิแดงทุกคน จากป่าแยกนี้นะครับมุ่งหน้าไปอำเภอโนนดิแดง20 กิโลเมตร ส่วนป้ายไปอำเภอบ้านกวดเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปให้เบิ้งอีกต่างหากนะคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางออกของอำเภอละหานทรายก่อนว่ามันจะไปโผล่มองไหนฮะนะแลนตรงมาประมาณกิโลนึงนี่แหละมั้งทุกคน สิมีทางแยกนะถ้าตรงไปกับโนนดินแดงออกขวาตามป้ายนี่ไปอำเภอละหานทรายนี่ทุกคนเลี้ยวขวาตรงนี้เลยตรงไปนั้นลงเนินนี่ไปก็จะเป็นเขื่อนนะครับ เราจะออกขวา อึบอึบอึบ เทศบาลตำบลสำโรงใหม่ นี่ตรงดิ่งๆก็จะผ่านป่ายางของพี่น้องชาวบ้านที่โอ้โหซุ่มป่ายางนี่สวยงามมากๆเลยนี่เห็นปะ ออกไหนนี่ออกขวาไปหนองแวงอีกเอาออกซ้ายตัวนี้เพื่อที่จะไปตัวอำเภอละหานทรายอึบอึบโอ้ถนนก็เลย หมู่บ้านนี่แถวนี้หมู่บ้านยังนี่ ชุมชนหมู่บ้านแถวนี้เขาเอิ้นหมู่บ้านหยังนอ ข้างหน้าเป็นโรงเรียนบ่ โรงเรียนอะไร โรงเรียนบ้านหนองว่าอ๋อบ้านหนองว่าบ้านหนองว่า นี่นะครับโอ้เบรกบ่ข้างหน้า อ๋อผิวถนนบดี ผ่านชุมชนนะครับไปเรื่อยๆกับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับ เทศกาลวันหยุดนะเวลาผู้ใดเดินทางขับรถกลับบ้านกลับซองกลับมาจากเหตุงานกับขับขี่ปลอดภัยระมัดระวังเมาแล้วก็อย่าขับเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆนะเมาแล้วก็กินอยู่บ้านนั่นละดื่มอยู่บ้านดื่มอยู่บ้านแอดกับ สงกรานต์นี่ก็ป้อน่าจะได้เล่นนี่ยังนะเดี๋ยวจะอัปเดตรายงานการจราจร ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่ในเขาช่องตะโกนะช่องตะกิ้วนี่จะมาอีกคลิปนึงก็น่าจะช่วงกลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอาจจะขับมอไซค์มานี่ครับมาโพตรงนี้ทุกคนสามแยกโค้งอันตรายนี่คน โค้งเขาเอิ้นโค้งยังโค้งที่มีด้านตำรวจอ่ะตำรวจมักอย่างน้อยนี่ไฟใหม่ ว่าหันไฟใหม่ป่าอย่าง ก็คือตรงนี้นะทุกคนที่มีตำรวจมักตั้งด่านเลี้ยวขวานั่นก็ไปเมืองละหานทรายส่วนออกซ้ายไปนี่ก็พุละโนนดินแดง เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดคลิปนี้อัปโหลดลงไปแล้วก็น่าจะ พุละมือแรงตอนแรงนะครับ ก็ฝากผลงานนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ทุกคนเส้นถนนเส้นนี้ตรงไปก็ไปอำเภอโนนดินแดงหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งวันที่8นะวันที่8เมษายนที่จะฮอดนี่ล่ะผมก็จะเดินทางลงกรุงเทพนะไปธุระเสร็จระหว่างทางนั่นก็น่าจะได้อัปเดตแล้วก็รายงานการจราจรอยู่แถวบ่ว่าจะเป็นเขาหินซ้อนหรือแปดริ้วนะประมาณนั้นรอติดตามรับชมทุกคน ก็ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์ได้สวัสดีครับ
Won't keep long. If you see me go.